นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมดองแต้มไว้ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดในส่วนของอ่าแพ็คสามหมื่นนะลุ้นนักเตะร้อยสิบสามถึงร้อยสิบห้าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพร้อมแล้วจัดเลยฮะเดี๋ยวลอง rate ให้ดูว่ามันจะ work มากน้อยขนาดไหนในส่วนของแพ็คตรงนี้นะเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมๆกันนะ
สาวก FC Mobile ที่ต้องการเติมเกมต้องที่นี่ Dubble-P Shop บริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ได้ของชัวร์โปรแน่นๆ เติมปุ๊บ ได้ของปั๊บ ร้านนี้ไม่ได้เติมแค่เกมฟุตบอล ยังมีเกมฮิตอย่าง Dunk City Seven Knights และอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ Double P อยากเทพอยากคุ้มให้ Double P Shop จัดให้
โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมก็บอกเลยครับผมนะก็อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะในส่วนของเรื่องราว FC Mobile นะครับผมนะวันนี้จะมาพูดในส่วนของอ่าข่าวสารของกิจกรรม GINGA นะผู้ชมนะเหมือนจะมีอัปเดตในส่วนของ week ที่สองผมเป็น part ที่สองเข้ามานะผมว่าจะเป็นตัวอะไรนะพวกโรนัลดินโญ่เนี่ยจะมีโอกาสมาหรือเปล่าเดี๋ยวนี้จะพูดคุยในคลิปเดียวเลยก่อนไปเริ่มกันแน่นอนครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมนะใครกดติดตามกดติดตามด้วยให้กันด้วยนะจ๊ะมุมขวาด้านล่างนะอย่าลืมนะทุกคนนะ โอเคในส่วนของวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เก้านะครับกดรับไปเลยส่วนของรางวัล login ประจำวันนะผู้ชมนะกดรับไปเลยนะวันนี้นะ รับทุกวันดีทุกวันแน่นอนผมในส่วนของเหรียญวันนี้ก็แจกมาโอ้โหบอกเลยว่าอาจจะให้มาไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะเออตรงนี้นะในส่วนของไฮไลท์เนี่ย part GINGA เนี่ย draft ต่างๆเนี่ยกิจกรรมเนี่ยเหมือนจะสิ้นสุดในส่วนของอีกสามวันนะในส่วนของกล่องเนี่ยอีกสามวันก็เหมือนจะมีการเอาออกไปในส่วนของ part คาร์ลอสออเบโตนั่นเองครับผมนะส่วนอ่ากิจกรรม GINGA เนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยก็อีกหลายวันอยู่นะท่านผู้ชมนะ กล่องเนี่ยก็เหมือนจะมีการออกไปอีกสามวันส่วน GINGA อยู่กับเราสิบวันนะครับผมนะก็เหลืออีกเออเหลืออีก week นึงนะครับผมในส่วนของ GINGA ก็น่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะในส่วนของ part ต่อไปนะผมขึ้น spoil เลยด้วยกันนะนักเตะที่อ่าจะมาต่อไปเนี่ยเหมือนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นในส่วนของอ่าโรนัลดินโญ่นะครับผมนะก็น่าจะเป็น part ตรงนี้เลยนะครับผมนะก็จะเข้ามาเหมือนคาร์ลอส อัลเบโตเลยเป็นตัว signature นะผมนะก็จะเป็นตัวลายเซ็นนั่นเองนะตรงนี้ก็ในส่วนของอ่ากล่อง box set เนี่ยผมก็น่าจะคิดว่าน่าจะมีการเติมก็พอๆกันแหละท่านผู้ชมนะก็น่าจะอัปเดตมาประมาณนี้น่าจะมีพวกในส่วนของพวกแต้ม draft ต่างๆที่มีการแจกเข้ามาฟรีด้วยนะท่านผู้ชมนะรวมถึงพวกเพชรดงเพชรแดงอะไรเงี้ยก็ไปเติมได้นะครับผมนะ rate ก็น่าจะเหมือนกับกล่องที่เป็นของคาร์ลอส อัลเบโตเลยในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอติดตามท่านผู้ชมนะว่าจะมาตรงตามนี้หรือเปล่านะในส่วนของอ่าโรนัลดินโญ่นะครับผมนะเพื่อนๆคิดว่าจะมาตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็อีกอันนึงในส่วนของการ draft นักเตะเนี่ยก็เหมือนจะมีการอัปเดตด้วยนะในส่วนของ Pool A ตรงนี้อันนี้เป็นแค่ข่าวสารท่านผู้ชมนะไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าจะมีการอัปเดตหรือเปล่าในส่วนของ Pool A นะครับผมนะการ draft ในส่วนของ GINGA นะท่านผู้ชมนะนักเตะที่คาดว่าจะมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกริคาโดกาก้านะมีการินชาที่เป็น อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะในส่วนของไมคอน อาร์ บี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะมีวินนิซิอุสจูเนียร์ผมใน แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบหก มีในส่วนดานิโร ซี บี หนึ่งร้อยสิบหก นะแล้วก็ในส่วนของอันโตนี่ฮะ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบหก นะก็เป็นคาดการณ์แล้วกันในส่วนของ Pool A นะถ้ามีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการ draft นะผมนะแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผมคาดว่าโอกาสน่าจะยากอยู่นะในส่วนของตรงนี้นะฮะต่อไปในส่วนของเนย์มาร์ครับผมนะเนย์มาร์เนี่ยหลายคนก็น่าจะรอแหละว่าจะมาหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าน้อยมากเลยนะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่เนย์มาร์จะเข้ามาในส่วนของ FC Mobile นะผมนะการ์ดล่าสุดเนี่ยโหแทบจะจำไม่ได้นะนี่เลยท่านผู้ชมนะก็น่าจะเป็น art card นะที่เขาทำขึ้นมาในส่วนของเนย์มาร์กับโรนัลดินโญ่นะครับผมเพื่อนๆคิดว่าจะมาหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้ถ้ามาจริงผมว่าคนก็น่าจะเติมเล่นอยู่นะในส่วนของเนย์มาร์นะเพราะว่า skill ก็น่าจะเป็น ห้า ดาวน่าจะพิ้วอยู่นะผมรวมถึงโรนัลดินโญ่ถ้ามาการ์ดแบบนี้จริงๆเนี่ย แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เนี่ยก็น่าสนใจเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมนะที่น่าจัดได้เลยครับผมในส่วนตรงนี้นะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ part กิจกรรม GINGA นะเดี๋ยวเราอัปเดตในส่วนของ box set เนี่ยน่าจะมาแหละพวกโรนัลดินโญ่นะแต่ว่าเนย์มาร์พูเอดัฟอ่านักเตะเนี่ยผมไม่ไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นไงในส่วนของวันพฤหัสนี้นะโอเคต่อไปกิจกรรมหนึ่งที่หลายๆคนรอคอยนั่นคือในส่วนของกิจกรรม Lunar New Year หรือว่าจะเป็นตรุษจีนนั่นเองครับผมนะในส่วนของตรุษจีนเนี่ยก็จะมีในส่วนของการอัปเดตนักเตะเหมือนจะมีในส่วนของการ draft ด้วยนะท่านผู้ชมนะ Pool A เนี่ยเขาเปิดเผยมานักเตะก็น่าจะเป็นในส่วนของเฟอร์ดินานด์ที่เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะฮะมีบุฟฟอนนะหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มีโซคราเตสครับผมหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มีปิซาโร่ฮะในส่วนของพวกไอคอนนะหนึ่งร้อยสิบหกกาโตโซ่หนึ่งร้อยสิบหกแล้วก็กับตาเวล่าหนึ่งร้อยสิบหกนะก็น่าจะเป็นการ์ดออกแนวแบบสีแดงๆแล้วกันเหมือนเขามีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะ week หนึ่งเนี่ยในส่วนของบุฟฟอนเนี่ยมีโอกาสประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนโซคราเตสเนี่ยอาจจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเฟอร์ดินานด์นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าจะมาโชว์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะผมนะก็น่าจะเป็นคาดการณ์แล้วกันในส่วนของกิจกรรม Lunar New Year นะครับผมนะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูติดตามกันได้นะผู้ชมนะว่าอัปเดตมาเนี่ยจะตรงตามคอนเซปต์ที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูในส่วนของแผนผังกิจกรรมให้ดูนะ ในส่วนของรางวัล login เนี่ยวันที่อ่าสิบสองเนี่ยรามาดานจะเข้ามาก่อนแล้วกันที่ผมคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำไว้ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะผมนะรวมถึงวันที่สิบหก สิบเจ็ด Lunar New Year ก็จะเข้ามานะสิบเก้าก็จะเป็นในส่วนของ Future Star นะครับผมนะก็ตามด้วยกิจกรรมที่เป็นสีแดงนะครับผมนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับผมนะตรงนี้ฮะส่วนเดือนถัดไปเนี่ยก็เหมือนจะเป็นในส่วนของอ่า Nation Story นะผมที่มี part สุดท้ายในส่วนของอ่าทีมชาติโครเอเชียก็น่าจะเข้ามาแล้วแล้วก็ในส่วนของ TOTY นะครับผมนะกิจกรรม TOTY ตรงนี้เนี่ยวันที่สิบเก้าเดี๋ยวต้องรอดูนะผมนะก็เอาหลักๆประมาณนี้ก่อนละกันรามาดานกับ Lunar New Year แล้วก็ GINGA เร็วๆนี้น่าจะได้เห็นนะช่วงวันพฤหัสนะครับผมโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ปิดท้ายเดี๋ยวผมขอฝากลีกหน่อยละกันนะท่านผู้ชมนะตอนนี้มีอ่าจำนวนที่อยู่ในลีกผมเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสองคนนะผมนะก็อีกอ่าเต็มทั้งหมดก็หนึ่งร้อยนะอีกประมาณสิบกว่าก็ยี่สิบกว่าก็น่าจะเต็มแล้วนะท่านผู้ชมนะ ใครที่ยังไม่เข้ามาก็สามารถเข้ามาร่วมจอยร่วมสนุกกันได้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็รางวัลลีกเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเรื่อยๆประมาณหกสิบเก้านะท่านผู้ชมนะก็มาเล่นมาจอยกันได้ทัวร์นาเมนต์ก็มีให้เล่นทุกๆวันท่านผู้ชมนะในส่วนของภารกิจต่างๆก็ช่วยกันเล่นช่วยกันทำกิจกรรมก็สามารถรับของรางวัลต่างๆได้นะครับผมนะประมาณนี้แล้วกัน จี เอส ซี ขีด ที เอช นะผมนะว่าจะเป็น จี เอส ซี X Gap Scan ก็สามารถมา search ชื่อผมได้ท่านผู้ชมนะมุมซ้ายด้านล่างนะก็ add มาได้เลยลีกผมก็จะรับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคนะผมนะเดี๋ยวก่อนจากกันไปก็เดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะในส่วนของแพ็คศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมนะแต้มตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่กับเราอีกถึงวันที่ยี่สิบหกทับสามท่านผู้ชมนะก็ อ่าปีนี้นะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมดองแต้มไว้ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดในส่วนของอ่าแพ็ค สามหมื่น นะลุ้นนักเตะหนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบห้าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพร้อมแล้วจัดเลยฮะเดี๋ยวลอง rate ให้ดูว่ามันจะ work มากน้อยขนาดไหนในส่วนของแพ็คตรงนี้นะเดี๋ยวรอลุ้นพร้อมๆกันนะ โอเคก็เปิดมาก็โหได้ตัวเดิมเลยท่านผู้ชมนะมีในส่วนของคาวาสเคเลียนะแล้วก็มีซอนฮึงมินนะแล้วก็หลุยดีอาร์สนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะตรงนี้ก็ผมขอเลือกเป็นในส่วนของหลุยดีอาร์สแล้วกันหนึ่งร้อยสิบสี่นะแหมผมบอกเลยถ้ามาหนึ่งร้อยสิบห้าน่าจะแจ่มกว่านี้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันฮะ
สาวก FC Mobile ที่ต้องการเติมเกมต้องที่นี่ Dubble-P Shop บริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ได้ของชัวร์โปรแน่นๆ เติมปุ๊บ ได้ของปั๊บ ร้านนี้ไม่ได้เติมแค่เกมฟุตบอล ยังมีเกมฮิตอย่าง Dunk City Seven Knights และอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ add ไลน์ Double P อยากเทพอยากคุ้มให้ Double P Shop จัดให้